ลูก อาการสามสองทุกประการ มีความสุขความเจริญ มีเงินมีทองมั่งมีรวยรวยนะลูก ขอให้สำเร็จทุกประการ อาการโรคทั้งหลายธาตุทั้งหลายที่ไม่ดีก็รับเอาไปแล้วก็จะแม่จะช่วยรักษาโรคภายในให้ทั้งหมดอืมอืมอืมเอาตั้งใจรับ โอมสริยมกระหานวิจระหานมัตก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 ระหานสกริยมัตเรียมัตกุระหามัตเกียอามาริยมหานวิจมหานโอม โรคอะไรใดๆไม่ดีก็ขอให้หายให้หมด นะขอให้รับเอาขันนี้ไปขอให้มีความสุขความเจริญมีเงินมีทองไหลกองเข้ามามีความสำเร็จทุกประการขอให้สิ่งใดไม่ติดขัดอะไรก็ขอให้สำเร็จทุกประการ โอมเจมาตากีธุรคาการีปิยังมามาทุติยมปิโอมเจมาตากีธุรคาการีปิยังมามาตาติยมปิโอมเจมาตากีธุรคาการีปิยังมามาด้วยพรร้อยแปดประการขอให้สำเร็จทุกประการดังใจหมายอ่ะรับไปไปวางข้างหลังเลยลูก นะ ถ้าช่วยคนมันลำบากนะปีหนึ่งก็